แวงนี่คือเบาหลีเคยถ่ายเธอหนึ่ง
เคยถ่ายทีหนึงกับประตูพายข่อยเห็นเจ้าเฮียงกันเนาะแม่
แม่นบ่ บาลพรนะบ่
แม่
หนักแล้ว <laughs> ไปไกลแล้วเอาบ่บดเอามายังม่วงนะ
<laughs> แม่นอยู่
แม่หมูพาเอามาก็เอามาได้นั่นก็ได้ เอ
เออ
อติดแต่
เนาะ
ต่างกันเด้อนี่เด็กเป็นน้องบอยกับมาบอบอสกับมา
อ่า น้องไง
ต่างกันนี่
เลยบ่เวียงก็ลืมสบายดี เอฟ ซี เอาดีเด้อเนาะสบายดีเด้อเจ้าสบายดีบ่ประมาณเจ้ายังไม่ได้สบายดีเพราะน้องหนิงครับ
ยังบ่ได้ แม่นบ่เอาสบายดีน้องนิ้ง
เห็นมาจี้ใช่เลย
สบายดี
สบายดี
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ สมองชวนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวและกับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ มาพบมาพบกับช่อง YouTube ของวาเวียงชัยใจกันร้อยพี่น้อง อ่าอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะเพียงเนาะ อยู่ทางบ้าน ทางเฮือนหรือว่าทางไร่ทางนา ของอ่าครอบครัวน้องนิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะ มาถ่ายน้องนิ่ง ยังมีแบบว่า อ่ากระแสดราม่าก็ติดเข้ามานำตลอดตั้งแต่ตลอดแหละพี่น้องบอกง่ายๆได้เนาะ ตั้งแต่เกิดเรื่องผู้นั้นผู้ใดบ่ฮู้จักอิหยังเนาะพี่น้องและบ่ฮู้จักอ่าต้นปลายสาเหตุ อ่าก็อาจสิอยากอ่าคิดไป ในต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะแต่ อ่าส่วนมุมมองของว่าเวียงนี่ ก็ มีอีกมุมมองหนึงเนาะที่ว่าเฮา ฮู้เฮาหยังแหละเฮาก็นั้นแต่ว่า ทุกๆเคสพี่น้องเอ้ยที่ว่าเวียง ดูแลหรือว่า นั่น เฮาผู้เฮาดูแลนี่เฮาก็ฮู้ความจริงเนาะพี่น้องเนาะว่าเคสนี้เป็นแนวนี้เคสนี้เป็นแนวนี้แต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นใช้ให้อ่า เฮาเป็นสะพานบุญให้นี่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญคือว่าทำบุญร่วมกันนี่ก็คือว่าเฮาก็เต็มใจทุกในทุกเคสนะพี่น้อง อ่าฝากนำ เอฟ ซี บัดจุกูทุกคนเนาะผู้ใดเข้ามาเม่นหรือว่ามาติมาหยังอ่าในแนวทางลบๆนี่ก็ บ่อยากให้ ว่าเนาะพี่น้องหากแต่ว่าสิห้าม ได้นี่ก็ห้ามบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่า อ่าความคิดของคนเนาะร้อยคนพันคนก็ สิมีผู้หนึ่งคิดออกต่างหมู่หรือว่าสองคนก็เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้ เอฟ ซี หลายๆคนนี่เข้าใจและก็มีแต่ว่าให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเลยคือว่าเฮามาเป็นอ่าสะพานบุญเป็นสื่อกลางหรือว่า เป็นผู้ทำข่าวออก YouTube ให้ เอฟ ซี หลายๆคนฮู้ นี่ก็ เพื่อที่อยาก ถ่ายทอดวิถีชีวิตหรือว่าการเป็นอยู่ของแต่ละคนเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องก็เลยอยาก ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ในการทำคลิปหลายๆคนก็ถ้าผู้ใดเฮ็ด YouTube นะก็คือสิเข้าใจเนาะเพียงเนาะผู้ใดอันนั้นว่าการทำคลิปทำ YouTube ว่า YouTube ทุกๆคนนี่บ่มีใครอยู่ในอ่า เขตเขตนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามาทำคลิปแล้วก็ไปไปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่ได้มีเวลาว่าสิอยู่นั่งแบบอ่า จนหูจักอันนั้นอันนี้กันเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอยากให้เห็นให้หูนำกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ทางไร่ทางนาของเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิไปนั่งลมอยู่พุ่นน่ะเตียงพุ่นน่ะพี่น้องข้างก็ไฟพุ่นน่ะเนาะพี่น้องมันบรรยากาศอยากครึ้มๆในมื้อนี้พี่น้องเลยอ่าช่วงฝนสิตกเนาะมีแต่ว่าเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องช่วงฝนสิตกอยู่เวียงเบิ่งมื้อนี้แต่ตอนนี้มันก็หยุดเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อน้องนี่
สบายดีไอเวียง
<laughs> เออเนาะยังบ่ได้เอานาเจ้าเนาะ
ยัง
อืม ยังตากากับไหนาเบิดบ่ไหนา
ทางกกศิลามันน่ะทางดุม
โอ้ โดยโดย กาคือเรือร้ายแท้
นกถิ่มเนี่ย
ฮะ
มันทีโพด
ที
แม่น
เออ มันได้มันทีกับลกทีมนะ
โดย
ใครได้ว่าฝนตกชงให้ตลอดเนาะ
แม่น
บ่ได้ดูดน้ำดูดหยัง มีน้ำมีหยังตลอดพี่น้องเลย คือว่าบ่ได้เมื่ออันนั้นได้บ่เดียวนี้
บ่ได้เมื่อ
นอนอยู่นาเลย
โดยแต่ลำหน้าบ่ได้เมื่อจักเทื่อ
บ่ได้เมื่อเลย
โดย
อ๋อลืมแล้วไปจัง <laughs> ลืมแล้วจังอันพี่น้องเลย
มีแต่พ่อน้องบุญได้เพิ่นเมื่อคืน
เพิ่นนอนอยู่เฮือนพุ่น
โดยเพิ่นเมื่อใส่บาตรเด้
อ๋อเพิ่นเมื่อลงวัดลงใส่บาตร
โดย
เข้าพรรษาเนาะจะบ่ได้เมื่ออันนั้นบ่ได้
แม่น มีเทื่อก็บ่ได้เมื่อ
<laughs> ยากเนาะ
โดย
อ่าถนนหนทาง ถ้าทางท่าหอนี่เพิ่นนั่นเที่ยวได้บ่
บ่น้ำมันหลาย
บ่ได้ สบายดีเอฟซีกันเนาะ น้ำได้ ส่วนนายเพิ่นมีในโค้งโค้งพุทธ
โดย
อืม โดยโดย
นายเวียงแล้วแล้วบ่ลำ
แนวได้ชีมือหามือเลย มันน้ำบ่หลายวะ <laughs> อ่า
นี่แท้นะสบายดีสบายดี
โดยสบายดีเด้อ กะแห้งแน่แน่ละเราเมื่อย
มาติดน้องเพิ่นนี่ เมื่อยบ่
เมื่อยเห็นนา <laughs>
อืมบ่เมื่อยเห็ดนา
ยังบ่แล้วเราใกล้หักบัวโดนน้องอีกประมาณมือสองมือนี่ก็น่าจะได้แล้วน้องนี่
โดย
นะ จากได้คำว่าเรามีคนมาเอาบ่มีคนที่เอาบ่กะ
บ่ฮู้คือกันไผก็แล้วเบิดแหละ
อ่า คำว่า
บ่มีคนเอาก็ลกถิ่มเบิดละ
แม่นลกขึ้นคันนา เนี่ยเขาสิถ่ายก็ถ่ายบ่ได้เนาะกาทีเนาะ
บ่ว่าดอก ไทยอยู่แล้ว
ถ่ายบ่ได้ได้กาทีมันเหยียบเนี่ย
นั่นว่า
แม่
เออบ้านเบาลีนี่เบาลีไทยรถดำแล้วดำโค้มไปตัวใดมันปุ่งขึ้นมาเขาก็เกี่ยวเอา
<laughs> บ่ได้แบบว่านั่นบ่
โอ้กันโลกขึ้นเบิดกันโลกเอายังยากแล้วตู้เอ้ย
<laughs> หยาบอยู่บ่นกยากบ่
ก็ยากอยู่เพราะว่ามันอยากขาดแน่ เลือกเอา
อืม
มันขาดหัวโกนบ่
โดย
กินข้าวอยู่บ่ซุมื้อนี้
กิน <laughs>
ระวังนะต่อไปต่อไปตกเตียงนะ <laughs> ตกเตียงนะเฮ้ย
เอาสอดเลยแหละ
อืมหงายท้องแน่เนาะ นั่งมินกันแล้ว
อืม เป็นได้มีผู้บ่าวคุยบ่
เป็นอะไร
ซุมื้อนี้
บ่บ่มี
บ่มีซ้ำ
โดย
เอาบ่ เบาลี
<laughs>
<laughs>
เบาลีสิหาให้บ่แม่นว่าเอาเบาลีบ่
แบบว่าอันโทรโทรศัพท์โทรมามันยังคือบ่ติดบ่
เทื่อก็ปิดเครื่องก็บ่ได้เปิดเลย
อืม เดี๋ยวมิดปิดอันบ่มีเน็ตบ่คือว่าแนวใดหั้นนะโทรหาคือบ่ได้เนาะ หรือว่าลำหน้าเมื่อยแน่เลยบ่อยากอันสนใจปานใดกับโทรศัพท์บ่
โดย
อืม จักโมงพากันขึ้นได้ลำนาแต่ละมื้อ
เทื่อก็สิบสองโมงบ่ายโมง
อืม
อันนี้ลงใหม่บ่
โดย
โอ้บ่ายโมงลงเลย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อ๋อกินข้าวแล้วเพิ่นลงไปเฮ็ดใหม่
โดย
อืม
ไว้หรือเนาะ ดำแต่หึงเลยก็ได้ มันก็แล้วอยู่
หน้าเราก็ถ่ายแบบได้ให้น้อยก็ปิกกระปอกพูดให้ให้อันมีมีน้ำลำบ่
บ่ได้หลับ
ลงบ่ได้บ่
โดย
น้ำลายบ่
โอ้ยน้ำหลาย
เพียงบ่เอว
ก็เพียงอยู่
โอ้แบบนี้ต้องอัน
มุดดำ
บ่ต้องลำก็แต่อันหมู่ยังไม่ลำหยอดไว้หั่นนะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดใจเป็นคุมเป็นคุมไว้นะ
นำเอาเนาะ
แม่น โอ้เพิ่นเฮ็ดให้คักจำเป็นให้นาแบบ นั่นเลย เลี้ยงปลาก็ได้นะซื้อมาปล่อยได้บ่
ยัง พอน้องไปบุญว่าสิซื้อมาปล่อย
อืม
พอน้องไปพุ่นซื้อมาปล่อย สิแล้วนาแล้วบ่มันนี่
บ่แล้วดอก
อยากให้ล่ะ
ก็ยังได้ให้อยู่
เห็นก็ว่ามีแต่ให้น้อย
เห็นว่าเด็กน้อยสิก็นานแล้วได้
<laughs>
เอาบ่จุค่อยสองคนนำช่วยมัน ขาเป็ดจะกินบ่
<laughs> ยันแล้วไว้
ยันแนวไว้เรา
คันลมเป็ดจะกินสิดำซอยอยู่มื้อนี้ฮะแต่ว่าค่อยดำห้างเลยค่อยสิดำไวๆอยู่
เออดำมันอยู่ขั้นพุ่นกกหนึ่งมาอยู่ขั้นที่กกหนึ่งอยู่จังเนาะแล้วแล้วคุ้มขั้นได้จ้ะสี่กกหน้าให้หนึ่ง
แบบว่ามันต่างกันได้จากอยู่บ้านเฮากับอยู่พี่นะการดำนาบ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันเป็นวัฒนธรรมบ่หรือว่าจังได
จังไดเบาดิ
อยู่บ้านข่อยนี่สิดำห้างกว่านี้หลายเติบ
เพราะหน้าหน้าหน้าข่อยกับสีห่างดื่นหน้าเราหน่อยนึง นาเราจะอยากดำทีอยู่นาน้องนิ่ง
จะเป็นอย่างเราจังมักดำทีมัน
ได้เขาได้เขาลายบ่ดำที
บ่
เอาอย่างมามันลายกก
บ่
<laughs>
น่าจะเป็นแบบว่าเพิ่นคิดว่ามันหลายก๊กแบบ แล้วเลยดำห้างเอ้ยดำที่ไว้หลายก๊กเท่าไรแห่งได้หลายนะ
อืม
เคยลำทีนะ
ตะกี้กับทำนี้
พอคอยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ได้ไทยหลายคนเว้าว่า อ่าลำมันหลายกกก็ได้หลายหลายมะหลายห่วงบ่
นั่นเหรอ
แม่น
มันพอมันสิห่วงน้อยแถวเว้าลิว่า
จังว่านะ
เพราะว่ามากเข้านี่งามกี่ไร่ก็เป็นมากเท่าเก่ามากใหญ่เท่าเก่า มากเก่าบ่มีมากใหญ่มากน้อยได้ ขนาดเข้า
<laughs> แต่ว่า มันสิขึ้นอยู่กับห่วงยาวห่วงสั้นบ่
ด้วยแม่น บ่คือได้แบบว่า
อืม
พืชชนิดอื่นเนาะมันสิมากน้อยมากใหญ่พืชชนิดอื่นน่ะ
แม่นๆ
คือเครือหมังโมถ้าเครือมันงามนี่ก็มากใหญ่
ใช้หน้าน้อยซำนี้ดำได้มื้อหนึ่งจังให้น้องนี่
เทื่อก็หาให้หกให้พุ่นแหละ
อืมเอ้าอันอยู่พุ่นมีน้ำอยู่บ่พุ่นทางพุ่น
เบิดน้ำเลย
อาสิเฮ็ดในหลายบาด หาไปใช้บ่
ถ้าฝนตกอีกพุ่นแหละ
<laughs> แล้วว่าหาไปใช้ โอ้เนาะ
โอ้ยสีดำเอาบ่พุ่นน่ะ
คือบ่คือบ่อัน คาดคาดแบบเปิดน้ำไหลหด สิเนาะ
อืมได้
ให้น้อยๆหนึงเนาะ
ได้แล้ว
หดหดให้มันชุ่มแล้วมันฝนตกกับคู่มืออยู่เด้ถ้าเฮาถ้าถ้าพ้นอีก
อ่า
โอ้ยบ่ได้
แม่นเพราะมันบ่เจ็บหัวบ่มือเนาะ
แม่
ถามลีได้น้องหนิเวลาดำหน้าขี้หินแห่นี่เจ็บหัวปวดมือบ่
ก็เจ็บอยู่
<laughs>
เวลาจุกลงไปมันถึงขี้หินแห่นะจงจีจักโอยแท้
แม่นเนาะ มันแข็งเนาะ
อ่า หลายปีแล้วน้องหนิงนี่บ่มีผู้บ่าวนี่ บ่ได้คุยบ่ผู้บ่าวแถวบ้านน่ะ
<laughs> บ่
จังได๋บ่เหงาบ่ เอาเว้าอีหลีได้นี่
สิเหงาหยัง
แปลว่าบ่ได้คิดอยากมีความฮักบ่
<laughs> บ่
แล้วเจ้า หนักแล้วเจ้านี่ของเว้านี่
น่าจะอยู่ผู้เดียวคือเราเว้าตะกี้ดีได้เนาะ
ว่าดอกเฮ้ยสิอยู่ผู้เดียวเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ที่แล้ว
<laughs> เออเนาะพี่น้อง
เจ้าอยู่เป็นหมู่อีแม่บ่ อยู่เป็นหมู่จะได้แล้วเพิ่นมีผัวเนาะ <laughs> บ่ได้แล้วเจ้า
เออพี่น้องเอ้ย
บ่ได้บ่ได้แบบนี้ต้องหาผู้บ่าวให้น้อง
เฮ็ดบ่ได้ออกบ่เด่นน้องนี่
ออกอยู่
เฮ็ดหยัง
พ่อน้องลาวเพิ่นไปหาเช้านี่
เฮ็ดหยัง
พวกเฮ็ดละโงกหั้นน่ะ
โอ้ในโรนนี้
โดย
โอ้
พวกนั้นมาเฉย
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยทีมงานกำลังลังเข้ามาอีกนำดัง
อ่า หน่อไม้หวานบ่ข้างหลังอ่ะ
โดย
อืม
ลองกินให้อ้ายเบิ่งดู อ้ายว่าหน่อยดิ
กินแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้เบาดิ
สิยื้อแล้ว
มันสิหวานบ่คือบ่หวาน
บ่ชงได้เขียวลงยงแบบนี้นะ <laughs>
<laughs>
ไปต้มกับหวานแล้ว
ปลูกแต่โดนบ่นี่
แต่โดนแล้ว
อื
โอ้
ม คูณดินเดิดมันออกลายบัดนี้เนาะน้องหนิงเนาะ
โดย
อ๋อออกลายเนาะนะดิ พี่น้องเอ้ย
โดยทางด้านน้องนิงนี่ เช้าหรือบ่คือเบาไทยนี่เช้าแล้วเช้าขึ้นแล้ว
เช้าเลย <laughs>
เจ้าบ่ได้เห็นข่าวบ่ที่ว่าอัน สาวแอนนาเราถือกันปลาชะแวง มาตัวต้ม
เขาอีแม่เบิ่งอยู่เมื่อคืน
แต่แกบาปแล้วเนาะ เราให้มึง
<laughs>
ถอยไปจังหน่อยตกนะฮะ
ตกแล้วข่อยเอาช็อตดูดีนะ
เออ
เดี๋ยวปลาชะแวงเราอ่ะบ่มีเมียบ่มีลูก เพราะอันมาได้กำลัง มีช่อยมีเงินแล้วนั่นเบิ่งในคลิปเขาเจ้านะ แล้วเพิ่นว่า ลูกกับเมียโทรตามเอาแล้วแบบนี้ว่ะ
บ่หนังกำลังเข้มข้นบัดพระเอกตายตอนจบบ่
แม่น
อืม
สงชัยปลาชะแวงนี่ทรงสิบอกบ่พัง หน้าคุ้นๆปลาชะแวงนี่คือเบาหลีเคยถ่ายเธอหนึง
เคยถ่ายทีหนึงกับประตูพายข่อยเห็นเจ้าเฮียงกันเนาะแม่
แม่นบ่ บาลพรนะบ่
แม่
หนักแล้ว <laughs> ไกลๆแล้วเอาบ่บดเอามายังม่วงนะ
<laughs> แม่นดิ <laughs>
แม่หมูพาเอามาก็เอามาได้นั่นก็ได้
โอ้
เออติดแต่
เออ เนาะ
น้องนิ่งเราบ่แล้วดำนา
อืม
ฮอดว่องนั่นแล้วเนาะ
มันเฮาหมวกแล้วนะ <laughs> เออมาถาม
โอ้โดยโดยบ่บอยบ่บอย
<laughs>
มามาละกลางให้เด้อนี่เด้อพี่น้องบ่บอยก็มาบ่บอสก็มา
เออ น้องไง
กลางให้นี่
เลยบ่เวียงก็ลืมสบายดี เอฟ ซี เอาดีเด้อเนาะสบายดีเด้อเจ้าสบายดีบ่ประมาณเจ้ายังไม่ได้สบายดีเฮาน้องหนิงครับ
ยังบ่ได้ แม่นบ่เอาสบายดีน้องนิ้ง
เห็นมาจี้ใช่เลย
สบายดี
สบายดี
<laughs> โอ้ยตาย
ท้ายบักหึงแล้วไปเนาะ
อืม
ป๊าด ลมย้อนหมวกแล้วบ่จ่อยเอ้ยเจ้าบ่กลางบ่กลางบ่กลางนี่นะ
คือว่าในช่วงนี้ก็ มัน นั่นบ่มี ก็สิเป็นบทเรียนให้แต่ละคนเนาะเพราะว่าการที่ว่าเราสิตัดสินใจปึ๊บปั๊บหลายก็บ่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมี
แม่
อ่าเบิดเพราะว่า คนเฮา ก่อนสิฮู้ใจกันแต่ละคนนี่มันก็บ่ได้แม่นของค่อยเนาะเว้าดีเนาะแม่นของง่ายเนาะ
ต้องแห้งเด้
ต้องเฮิงต้องใช้เวลา ให้เฮาสิตัดสินใจปึ๊บปั๊บโลดนี่เป็นไปบ่ได้บ่เวียงก็ว่าอยู่เป็นไปบ่ได้
อืม
มันต้องให้ใช้เวลาหลายคน
ใช้เวลาพิสูจน์เนาะ
พิสูจน์เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คือว่าเนี่ย สิ่งทุกอย่างไผเฮ็ดหยังในใจไว้ไผเฮ็ดหยังแบบไรเออต้อง ทบทวนเบิ่งตัวเจ้าของว่าเออเฮาเฮ็ดหยังไปบ่อ่านั่งเถื่อกับผู้หญิง อ่าบ่ให้เฮายอมรับ บ่ยอมรับในตัวเฮาเนาะ มันก็สิมีในหลายเรื่อง อ่าเรื่องแบบนี้เฮาก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นแหละ
แม่น น้องหนิงลาบเลยล่ะเป็นห้องเลยเนาะบ่อยากมีผู้บ่าวเลยล่ะ
จักแหล้วเราก็ยังเว้าบ่ได้ลางเทื่ออาจจะมีคนที่ใช่หรือว่ามีอัน
อายุยังน้อยอยู่เนาะ
อ่าเพราะว่าเรายังอายุยังน้อยแล้วก็อาจจะมีอัน คนแบบที่ว่าจริงๆจังๆอะไรแบบ นั่นก็เฮา
พร้อมพร้อมจะมาแต่งเนาะ
แม่นแบบศึกษากันเบิ่งคักๆนะ
โอ้
อ่า
ว่าดอกเนาะเบิ่งคักแท้
<laughs>
แม่นเบาลีก็ว่าอยู่ต้องศึกษาเบิ่งกันคักๆพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ก็คือสิเมื่อยเบิ่งนี่เนาะ
เมื่อยบ่น้องนิ้ง
บ่เมื่อยปานใด
คนบ่ได้ดำนาเนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
สีดำอยู่บ่นามื้อนี้
น้ำ
โอ้ให้เดียวนะคือบ่เห็นไทยคาดอีก
ลงไปไถอยู่ลุ่มพู้นล่ะ
มีน้ำบ่ให้ดุม
มีอยู่
อืม ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
กินกับแกงเห็ดนั่นแหละ
แกงเห็ด
โดย
แสดงว่าได้หลายเติบได้
โอ้ หลายๆแล้วจนพอแกงเนาะ อืม
หายนี่สิเอามาแกงเฮือน
<laughs> ถ่ายวิถีชีวิตอยู่ป่าน้องนิงไปหาเห็ดเนาะ
บ่ว่าดอกสิไปถ่ายเขาอยู่ป่า
<laughs> เอาวิธีหาเห็ดเด้วิธีหาเห็ดของมัน
แบบ
การใช้ชีวิตของอ่าชาวบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้
ผู้สาวน้อยอยู่บ้านนะเนาะ
แม่น
น่ากลัวได้พี่น้องเอ้ย ยามเพชรออกนี่ก็ได้ ใครแน่มันบ่มีทาก ที่บ้านเฮา
ถ้าแบบไปเบาดิ
เอ้ย
ถ้าดูเดือดนั่นบ่
ทาก แม่น ทากคือปิงหั่นเด้บ่เวียง
เอ อ เนยเนย เห็นอยู่ในอันในคลิปในหยังมันดูเดือดคน บ่เวียงคิดว่าปิงนะ น้องนิงจักบ่
บ่
บ่จักปิงเนี่ยจักบ่
จัก
<laughs> ปิงจักอยู่เนาะ
โดย
ท่านบ่จัก
จิ้มกันยังพี่น้องเอ้ย
ลำไรจังให้มื้อนี้ตรงนี้
ได้สองไร่นี่แหละ
ในช่องให้
โดย
อ๋อลำตะกร้านะเก็บตะกร้าเนาะ
แม่น
เพื่อสิรกก้าออก อืม อดเอาอดเอาจังหน่อยก็แป้วแหละเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
แม่น
มันอันนั้น ยังตรงนี้ดูหัวยุ่มๆอยู่ฮะ
เออคันเว้าจ้อย
พอเขาว่าจอยบ่
บอกว่าให้โอนอู้น้ำก็โอน
อืม
โอ้โดยโดย
อ่าเนาะพี่น้อง
แม่น <laughs> บ่ได้เข้ามาโดนแล้วเว้าเรียกก็ได้
แม่น บ่ได้เข้ามาหาทั้งน้องเพิ่นโดนนะครับมานี่นั่งนั่งมันนั่งใกล้กันบัดนี้พี่น้องเลยบ่มีแบบอ่า
แม่น เจ้านั่งใกล้กันแล้วเจ้าเขินบ่เอ้าพอ
เนี่ย บ่นั่งกับหลายๆคนหั้นนะ
เออ
ปกติเฮาสัมภาษณ์นี่เฮาสินั่งใกล้กันเนี่ยก็บ่มีคนอื่นก็เฮาสิมีคำถามหลายกว่านี้หั้นนะ
โดยโดย
คือน้องหนิงเราก็สิ บ่กล้าเว้าบัดนี้เนาะอายบ่อายอยู่บ่บ่ได้เข้ามาโดนนี่
ก็อายอยู่ <laughs>
ฮะ
ก็อายุเหรอ
บ่ได้เข้ามาหาเราดน
อืม เบาลิเลื่อนไปเลื่อนมาไปเห็นงัวพ่อแพทย์ โอ้พี่น้องเลยนะ
เออพี่น้อง
เดี๋ยวเบาลิโปรโมทให้เลยนี่เด็กพี่น้อง
อยากขายงัวบ่
โอ้เพิ่นเลี้ยงงัวได้
อ๋อคิดว่าอยากขายงัวนะ
นี่เด้พี่น้องเนาะฝากไปเบิ่งเพิ่นได้พี่น้องเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
แม่น้องแปด ชาวพรบ้านเฮา
อืม
อืมบ่ธรรมดาได้น้องนิงนี่ แล้วน้องนิง คันถามก็ว่าบ่นั่นเนาะ
ไปจะนาทีแล้วเดี๋ยวนะ
เอ้า มีหยังมานี่แต่ทางเบาเวียงชัย
บ่ได้หลายหลายนาทีแล้วบ่
มีข่าวดีบ่ โอ้ยสิพอเช้าได้นี่
อืม ทางมาเวียงเองก็อ่า บ่มีหยังดอก มาเด่นน้ำน้องนิงไงชื่อ
อ๋อ
<laughs> บ่แน่น้องนิงให้แท้ดอก บ่เป็นหยังนะว่ามาเด่นนำมาชื่อ
สิเป็นหยัง
เนาะ
ว่าแบบขึงบ่
<laughs> เออเนาะก็คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องก็เป็นทั้งเงินพอหักทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะฝั่งน้องนิงนั่นแหละโทรมาหาคือบ่ติดเพิ่นว่า บ่ได้เปิดโทรศัพท์บ่
บ่ได้เปิด
อืม มาโทรมาคือบ่ติดเนี่ยเป็นหยังว่าบ่ได้เปิดโทรศัพท์พ่อเราว่านำหน้ายังบ่ได้บอกบ่เวียง
ถ่ายอีก
ฮะ
ลองเข้าไปเจาะเมืองอยู่เรา
ไม่จอนี่เลยถ่ายอีกแต่ก็อยี่ดีนะ
เว่าได้จากหัวเนาะน้องนิง
เออ บ่แน่จากหัวน้องนิงเนาะก็จากหัวแล้ว
เออ โอ้บอกให้จะบอกโอนอู้น้ำก็โอนอู้น้ำ
เฮ้ยบ่ต้องเดียวเบิ่งเขาน้องนิงเจ้าจะอายเดี๋ยวเบิ่งกล้อง <laughs> กล้องจองโตนี่อ่าเนาะ แบบว่าเราถามเบิ่งถามข่าวเนาะบ่ได้บ่เห็นเฮาเข้ามาโดนแล้วก็ แต่ว่า ว่ายังบ่ได้เอาให้แนวหน้าบ่ติดต่อติดต่อบ่ได้หั้นนะ
เออ
ก็เลย มื้อนี้เพิ่นก็ให้บ่เวียงมาเป็นสะพานบุญให้อีกคือเก่าหั้นแหละ เพียงก็เอาเงินมามอบให้น้องนิงคือเก่าบ่ได้ว่าเข้ามาชื่อดอกเว้าหยอกน้องนิงซื่อเกือบแม่นเอาโตนเตียงแล่นกิน
พาลงดำนาพู้นแหล้ว
บ่โอ้สิพาลงดำนาได้บ่จอยเอ้ย ลงบ่
สี่หมื่น
อืมพี่น้องเอ้ย
ฮอตซาว
ขนาดหน้าเจ้าของยังทันได้ดำอยู่ปีนี้เนาะพี่น้อง เดินไปเดินมา อ๋อเจ้าคาดไว้จังให้จังสิพาลงดำนา
ยังทันได้คาด
ธนาคารบ่
โดย
เออคือเว้าดีเว้านะคำว่าลงดำกันเนาะเว้าดี
งาน
ต้มเป็ดชูกินเอาวะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยบ่หลายยายห้างเนาะเดี๋ยวจะเอาเงินให้น้องนิงก่อน อืมมีอยู่บ่ชื่อเบิดได้ปะจัง
บ่เวียงชื่อป้าบ่
โย
มันถึงแล้วเนาะ
มันหึงเนี่ยเด้ นับก่อนเด้อ จักใบนี่
ได้อยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เงินใหม่แท้น่ะ
สิบ มีแต่ใบใหม่ๆเพราะว่า
อือตัวเฮ็ดไปแบบนี้ก็ได้
อ่า เงินมันก็ลงลงกว่าลงกว่าเก่าได้เบาดีค่อยค่อยไปเด็กไม่เช้ามันแบบว่าขยับเริ่มขยับลงแล้วเนาะ
เงินบ่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
แม่น สองสามมือเลย อ่าเงินมีแต่ข่อยแตกอยู่ห้านคำเมื่อเช้านี้มีแต่ เจ็ดแสนกับสี่พัน
อืมมันลงมันลง
แม่น มันลงแล้ว ห้านนั้นนั่นเพิ่นเขาพรรษาเพิ่นบ่ได้เปิดมื้อนี้เป็นมื้อเขาพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวสิมอบให้น้องหนิงเด้อสิบใบพี่น้องสิบใบเขียวเนาะ อืม
ขอบใจเด้อ
โดย อ่า
บ่ธรรมดาเลย
นับเบิ่งไหม
<laughs> ครบอยู่แล้ว
ฮะยันว่าจะมาบอกโคบ่เวียงเอาไปอัน
ครบ
ซื้อกินบ่ได้ประจักจะว่าอีกเด้อ อ่ะเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ให้น้องหนิงขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นอ่าคนเก่าคนเดิม
โดยก็ขอบบุญขอบคุณพ่ออยู่ฝั่งไทยหลายเด้อฝากเงินมาให้ลูกก็ให้พ่ออยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านให้ลูกมาสำใดกลับคืนหาพ่อได้เท่าแม่เท่าเด้อให้พ่อสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อความเจ็บให้ได้ความไข้มีเด้อพ่อเด้อสาธุ
อ่ะ สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ประมาณนี้พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็เฮาก็สิได้ขอจบลงเนาะ
โดยโดย
อ่ามีแต่ให้ทั้งอันบ่าวโจยกับบ่าวบอดเพิ่นถ่ายน้องหนิงต่อพี่น้องเอ้ย
โล
อ่า
โลมกันเนาะ
อ่า <laughs> เอ่อ
นี่ก็ น้องนิงบ่ทันพ่อมีผู้บ่าวเอ้า กล้องบ่นี่คือเขาเปิดเลิศวะ
บ่
แม่นเป็นจังไดเด้อน่ะเอาน้องนิง เจ้า บ่เปิดใจอีกบ่
บ่
โอ้ยังเนาะยังยัง
เนี่ยยังอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาโอเคบัดนี้จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
โดยโดย
สบายดีบัดนี้สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
พี่น้องเด้อ
โดย มาพี่น้อง
เอา อ้างเงินเนี่ย อ้างเงินก่อน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเขาไปอัน ถ่ายน้องนิงสัมภาษณ์น้องนิงมอบเงินให้เพิ่นมาเป็นสะพานบุญให้ทั้งคุณพ่ออยู่ทางฝั่งไทยเพิ่น พ่อหักของน้องนิงเนาะพี่น้องเนาะขอขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปคลิปนี้ก็บ่เวียงยังสิขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ